จะมีเพียงเธอ รักเพียงแต่เธอ โอบกอดเธอด้วยรัก รักที่ห่วงใย ใจ
สวัสดีค่ะ แนะนำชื่อหน่อย
สวัสดีค่ะ เอี้ยงค่ะ
อยู่สาขาไหนคะ
สาขาลาดกระบังค่ะ
ค่ะอยากให้พูดถึงความประทับใจที่มาที่นี่นะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จด้านใดบ้างกับ Nadear ค่ะ
อ๋อ ความประทับใจนะคะก็ที่นี่ก็โอเคค่ะ สนุกดีก็ไปมาหลายที่แล้วนะคะกับ Nadear ก็ที่นี่ก็เป็นที่ที่ประทับใจที่หนึ่งค่ะ
แล้วประสบความสำเร็จด้านใดบ้างคะ Nadear ให้อะไรบ้าง
โอ Nadear ให้เยอะมากค่ะ ได้ทุกอย่างมีทุกอย่างทุกวันนี้ก็เพราะ Nadear นะคะ มีบ้านมีรถมีทุกอย่างชีวิตดีขึ้นก็เพราะ Nadear ค่ะ ค่ะ ก็ Nadear นะคะ สวยรวยรุ่งนะคะ แล้วก็ให้ความสวยอยู่เหนือกาลเวลาค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
ใจ แต่ทุกๆครั้งเธอพร้อมจะมองข้ามไป เธอเข้าใจ ให้อภัย คนอย่าง